สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวล่าสุด ที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีล่าสุดกับคิวงานของสองหนุ่มลีโอกับน้องซันนะครับ เจ้าภาพได้จองคิวงานถึงข้ามเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ในงาน ขอเชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ณ ที่พักสงฆ์เทพนิมิตร สว่างธรรม ตำบลหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในงานนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนเสิร์ตจาก2ศิลปินดังจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ในเวลา 19 นาฬิกานะครับ คุณผู้ชมจะได้ชม มหรสพสมโภชฉลององค์กฐิน วงดนตรี ลูกทุ่งไมค์หมดหนี้ นักร้องลูกทุ่ง น้องลีโอ กับน้องซันนะครับ เตรียมพร้อมความสุขและความสนุกล่วงหน้ากันไว้เลยนะครับ ได้ทั้งบุญและได้ชมคอนเสิร์ตทั้งสองคนอีกด้วยนะครับ FC แฟนคลับชาวจังหวัดนครสวรรค์และพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมนะครับ ต่างไปให้กำลังใจสองหนุ่มกันเยอะๆด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ของน้องลีโอที่ได้โพสต์ล่าสุด ในการอัปเดตคิวงานของน้องลีโออาทิตย์นะครับ FC ตัวจริงของสองหนุ่มต่างไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ที่สดตรงฉับไว ติดตามได้ใน NSP 198 และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ